กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style ค่ะ วันนี้นะคะแพรจะพาเพื่อนๆ ไปเปิดโลกของการเรียนรู้สู่การพึ่งพาตนเอง ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวตามแพรเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะข้างหลังแพรค่ะเขากำลังจะทำนาโยนกล้ากันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวตามแพรเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวกำลังจะ การทำการโยนข้าวนะคะ วิธีนี้ก็ง่ายมากทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยดีกว่าค่ะ
นายนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห สวยงามมากเลย
และตอนนี้นะคะคนที่อยู่ข้างๆแพรค่ะนั่นก็คือคุณจารุรัตน์จงพุทธิสิริค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการค่ะจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีพาแพรชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะขอถามถึงที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะคะ ที่ท่านทรงเป็นกษัตริย์เกษตรของแผ่นดินนะคะ แล้วก็ให้เป็นสถานที่ เรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตร แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ
ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ค่ะ
มีเนื้อที่ถึง300กว่าไร่ด้วยกันเรามีการแบ่งสัดส่วนของพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในการเผยแพร่องค์ความรู้ แล้วก็การจัดแสดงกิจกรรมต่างๆนะคะ เราแบ่งพื้นที่ออกเป็น
ค่ะ
3 โซนใหญ่ๆนะคะ คือโซนแรกก็จะเป็นโซนนิทรรศการในอาคารนะคะก็จะเป็นนิทรรศการถาวร
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นิทรรศการที่เราปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นนิทรรศการ เรื่องของกษัตริย์เกษตรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งจะนำเสนอตั้งแต่พระราชประวัติของพระองค์ท่าน จนถึงหลักการทรงงาน พระราชกรณียกิจ แล้วก็ศูนย์ศึกษาพัฒนาต่างๆ รวมถึงพระอัจฉริยภาพด้านดินน้ำป่าไม้และเรื่องพัฒนาคนนะคะ ก็คือ
ค่ะ
มาดูที่นี่มาเรียนรู้เรื่องพระอัจฉริยภาพในหลวงได้ครบวงจรเลยนะคะ ส่วนโซนที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของการจัดแสดงนอกอาคารนะคะจะเป็นโซนที่เราเรียกว่านวัตกรรมเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะจัดแสดงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงว่าถ้าคนเมืองจะทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรทำยังไงบ้างนะคะ
เรามีวิธีแบบไหนบ้าง
ค่ะ ก็เช่นถ้าเป็นคนเมืองก็จะอยู่คอนโดทาวน์เฮาส์บ้านจัดสรรนะคะเราก็จะนำเสนอในเรื่องของการปลูกผักบนดาดฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ปลูกผักบนพื้นปูนปลูกข้าวบนบ่อซีเมนต์ปลูกพวกผักผลไม้ต่างๆค่ะในภาคชนบทนะคะเราก็จะจัดนำเสนอต้นแบบของการใช้ประโยชน์ในพื้นที่1ไร่นะคะซึ่งเป็นเรียกว่า1ไร่พอเพียงก็คือ
ค่ะ
ใน1ไร่ทำอะไรบ้างตั้งแต่ปลูกข้าวปลูกพืชผักผลไม้นะคะเพาะเห็ด
ค่ะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็มีเรื่องของพลังงานทางเลือกด้วยนะคะก็ใช้ประโยชน์ในพื้นที่1ไร่ว่าจะพึ่งตัวเองยังไงได้นะคะส่วนอีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนจัดแสดงนอกอาคารเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นการประยุกต์ทฤษฎีใหม่ของในหลวงมาใช้ที่นี่ก็คือใช้ประโยชน์ในพื้นที่1ไร่ทำยังไงให้มีรายได้100,000ด้วย
โอ้โฮ
นะคะก็จะเป็นองค์ความรู้ที่คนสามารถมาเรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
เรียกได้ว่ากิจกรรมแต่ละที่นี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะฟังท่านผออย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องไปชมของจริงด้วยยังไงให้ท่านผอพาไปชมเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ งั้นตามไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะโซนนี้จะเป็นโซนที่เราเรียกว่ากษัตริย์เกษตรนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มด้วยพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะที่แสดงในรูปแบบของนิทรรศการเป็นช่วงเวลาต่างๆว่าพระองค์ทรงงานเรื่องอะไรบ้างยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเรามาชมกันเลยนะคะ
ค่ะเข้าไปเลย
ค่ะ
ต่อไปโปรแกรมของเรานั่นคือการชมหนัง
สามมิติค่ะ
สามมิติ รับอุปกรณ์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะจากเราชมในอาคารแล้วนะคะตอนนี้จะพาไปชมนิทรรศการข้างนอกอาคารนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะท่านผอ.ค่ะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีแต่ที่สำคัญค่ะได้ลงมือปฏิบัติจริงๆด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณจารุรัตน์จงพุทธิสิริค่ะผู้อำนวยการนะคะพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณหมอสติเฟื่องรอแนะนำหนังสือดีในช่วง Book Therapy ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับคุณคนไข้ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
หนูกำลังคิดว่าหนูกำลังป่วย เป็นโรคไม่มีไอเดียคุณหมอ
เป็นมานานแล้วยังครับ
เพิ่งเป็นเองค่ะ
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคุณคนไข้
อยู่ๆมันก็ มึนๆ ตึบๆ
ตึบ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 เอ้าตึบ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 
ไม่ใช่แบบนั้นคุณหมอ
อ๋อเหรอคุณหมอล้อเล่นครับถ้าอย่างนี้เนี่ยนะคุณคนไข้ลองหาแรงบันดาลใจจากคนสัก30คนเป็นไง
แล้วหนูไปหาได้จากใครล่ะคุณหมอ
โอ้ยง่ายๆครับคุณคนไข้นี่ใครคุณหมอสติเฟื่องประเทืองปัญญาคนนี้แก้ไขปัญหาให้ได้อยู่แล้วลองเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านดูตำนานผลงานนักเขียนรางวัลซีไรต์ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนปัจจุบัน
ซีไรต์นี่มันคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
ซีไรต์เนี่ยนะเราก็เทใส่ชามแล้วเอานมตามเข้าไปกินกันกรุบกรับกรุบกรับตอนเช้านะ
อะไรมันซีเรียล
ล้อเล่นคุณคนไข้รางวัลซีไรต์เนี่ยนะคือรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน Southeast Asia Writer Award
โห
ก่อตั้งมาในปีพ.ศ. 2522 คุณคนไข้
อย่างนี้ใครๆเขารู้จักอาเซียนกันหมดเลยสิคะคุณหมอ
แน่นอนครับคุณคนไข้รู้ไหมครับว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศไทยของเราอย่างมากเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะเป็นผู้ก่อตั้งรางวัลซีไรต์รางวัลนี้
ว้าวนักเขียนเก่งๆนะเลยค่ะคุณหมอ อย่างเนี้ยหนูคิดว่าหนูต้องได้แรงบันดาลใจดีๆแน่นอนเลยค่ะคุณหมอ
แล้วคุณคนไข้เนี่ยนะจะไม่เกิดอาการขาดไอเดียอย่างแน่นอน
อย่างเนี้ยหนูก็มีโอกาสเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์สิคะคุณหมอ
ได้เลยคุณคนไข้คุณคนไข้ต้องมีความเพียรพยายามรู้ไหม
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับคุณคนไข้ว้าว
ว้าว
อยากได้แรงบันดาลใจดีๆจากบทกวีและเรื่องสั้นตำนานผลงานนักเขียนรางวัลซีไลท์อีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้ครับ
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้ถามว่าไทย SL App เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องใด ทราบคำตอบแล้วรีบพิมพ์ SMS คำตอบที่ถูกต้อง พิมพ์ TK1 เว้นวรรคภาษามือ พิมพ์ TK2 เว้นวรรคอักษรเบรล แล้วส่งมาที่ 4849333 ท่านแรกที่ตอบถูกต้องจะได้รับ USB port ส่วนท่านที่ 2 3 4 และ 5 จะได้รับสมุดบันทึกรักการอ่าน รายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้ว
Don't wanna hurt you, try not to mess with your feelings.